ขายซูชิก็คือเริ่มต้นคำละ 10 บาท เราก็ใช้ของแบบนำเข้าจากตลาดปลาญี่ปุ่นเลยครับ มีโอโทโร่แบบเกรดพรีเมียมเลย มั่นใจว่าแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาออกไปแน่นอน จับเงินล้านครั้งแรกตอนเรียนจบอายุครับมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ เริ่มต้นก่อนคนอื่น เราก็จะมีโอกาสสำเร็จก่อนคนอื่นได้ครับ อยู่ที่ว่าเราตั้งใจและเสียสละมากแค่ไหนครับ เป็นเจ้าของร้าน shinkunzensushi ปีนี้ 27 ปีแล้วครับ ปัจจุบันมี 33 สาขาแล้วประมาณ 600 ล้านบาทครับ ตอนอายุ 20 ปีครับ ตอนนั้นเรียนอยู่มหาลัยปี 2 เราเรียนคณะบัญชีครับ ก็จะมีรุ่นพี่มีเพื่อนๆแบบเริ่มทำธุรกิจกันแล้วเล็กๆน้อยๆ เราก็เลยอยากมีธุรกิจอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองบ้าง เป็นคนที่ชอบทานซูชิอะครับ มองเห็นว่าแถวแถวมหาลัยยังไม่มีร้านซูชิเลย ไอเดียเราเริ่มจากจะทำของที่คุ้มค่าคุ้มราคา ใช้วัตถุดิบคุณภาพดี ตอนนั้นร้านซูชิก็จะเป็นอาหารที่ค่อนข้างแพงครับ ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเราจะทำเพื่อนบางคนบอกเฮ้ยอย่าทำเลยทำไปมันจะสำเร็จหรอแล้วแบบเสียเรื่องเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเลยครับคณะเดียวกันมีไฟทั้งคู่ครับก็เลยลองมาทำธุรกิจร่วมกันไหมอะไรครับ รับจ้างสอนพิเศษน้องๆมัธยมประถมก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณ 250-300 บาท ตอนนั้นลงทุนประมาณคนละ 50,000 บาท ไม่ได้ขอที่บ้านครับด้วยที่ตอนนั้นยังไม่ได้บอกที่บ้านก็ไม่อยากให้เขากังวลเหมือนแบบว่าเขาส่งมาเรียนแล้วเรามาทำธุรกิจอะไรครับก็เลยไม่ได้ขอเงินที่บ้าน คิดแผนกันได้อยู่ประมาณ 2 เดือนครับ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าสูตรก็ยังไม่มีราคาจะขายเท่าไหร่ไม่รู้เลยคุยกันว่างั้นเราไปเช่าพื้นที่กันเลยไหมมันไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต่อไปไงไม่มี deadline ไม่มีไฟลนก้นเราพอเช่าปุ๊บจากวันที่แบบว่าคิดแต่แผนธุรกิจคราวนี้วันถัดไปเราไปหาคอร์สเรียนทำซูชิกันเลย ด้วยความที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมครับพอเราเรียนเสร็จเราก็ไม่มีสูตรเราไม่มีเมนูพิเศษของเราเนี่ยเราก็เลยไปขายที่ตลาดเช่าแผงวันละ100-200ครับทำซูชิจากที่บ้านตั้งขายเราก็จะขอ feedback ลูกค้าตลอดหาสูตรที่เป็นของเราหาเมนูแปลกๆใหม่ๆทำให้ดีก่อนแบบเราค่อยมาเปิดขายจริงขายได้วันหนึ่ง 2-3 พันบาทหักทุนหักค่ารถเติมน้ำมันเสร็จก็คือเหลือ0 บาทไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้ท้อครับเพราะเรามองอยู่แล้วว่าอันนี้เรามา test ตลาดมันขายได้ 2-3 พันบาทครับถ้ามันขายได้มากกว่านั้นเราก็ดูแล้วว่ามันไปต่อได้ครับ ถึง deadline แล้วครับเราก็ต้องยังไงก็ต้องกลับมาเปิดที่เราเช่าไว้ขายซูชิก็คือเริ่มต้นคำละ 10 บาทซูชิแซลมอนปลาไหลตับห่านวันแรกๆขายเป็นหลักพันก่อนครับเพื่อนก็เริ่มไปแนะนำต่อๆกันก็ขายได้ประมาณวันละหมื่นขายดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ ความเหนื่อยก็คือเราต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลยไปซื้อของเตรียมร้านแล้วก็ค่อยเข้าไปเรียนพอเรียนเสร็จพักกลางวันอย่างเงี้ยรีบออกมาแล้วก็มาปั้นซูชิหมดพักกลางวันต้องกลับไปเรียนต่อเลยครับพอเรียนเสร็จตอนเย็นก็ออกมาช่วยปั้นซูชิเสิร์ฟ หายครับชีวิตวัยรุ่นที่เราเคยใช้ทำกิจกรรม หรือว่าเที่ยวเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็น้อยลงครับพอร้านมันเริ่มอยู่ตัวละตอนนั้นเราก็เริ่มแบบจ้างพนักงาน 2-3 คนอะไรครับก็เลยเริ่มบอกพ่อแม่ก็คิดว่าเขาน่าจะดีใจนะเริ่มมีคิวแล้วครับลูกค้าแบบยืนรออยู่หน้าร้าน พอเรารู้เรื่องด้านบัญชีครับเราก็วิเคราะห์ตัวเลขได้การควบคุมต้นทุนกำไรว่าเราจะเหลือเท่าไหร่กลายเป็นเกรดดีขึ้นพอเราทำธุรกิจอะไรที่เราเรียนเราก็เหมือนเอามา adapt ใช้กับธุรกิจได้ตอนก่อนทำร้านอ่ะเกรดไม่ถึง3แต่ว่าจบมาได้เกียรตินิยมจับเงินล้านครั้งแรกตอนเรียนจบเริ่มมีเงินล้านแล้วครับ พอเรียนจบก็เริ่มขยายสาขาเริ่มเข้าไปในห้างต้องเรียนรู้ทุกอย่างเลยครับจะสร้างร้านระบบครัวต้องทำยังไงบ้างขอความช่วยเหลือแต่ละคนเข้ามาช่วยทำตรงนี้ครับเรื่องที่ยากที่สุดนี่คือเรื่องของคนต่างคนต่างความคิดเราจะทำยังไงที่จะบริหารทุกคนให้ทำงานตามที่เราต้องการได้เราก็พยายามทำตัวให้เป็นคนน่าเชื่อถือมีเหตุมีผลไม่เลือกข้างในเวลางานค่อนข้างวางตัวนิดนึง โควิดเนี่ยเรียกได้ว่าหนักจริงๆครับระลอก3ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับคิดแผน A แผน B แผน C ไปแล้วว่าร้ายแรงประมาณนี้เราทำยังไงที่เราคาดไม่คิดก็คืออยู่ดีๆเขาสั่งปิดห้างแล้วก็ห้าม Delivery ด้วยพนักงาน700กว่าคนนะครับตอนที่เขาประกาศผมนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แบบไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้เป็นแผนที่เราคาดคิดไว้ครับก็เรียกประชุมทุกคนเลยพูดไม่หยุด24ชั่วโมงครับคิดอะไรได้เรารีบทำรีบปรับตัวแต่ถ้าเราทำช้าเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยไปต่อไม่ได้เลย ประกาศเลยว่าหาพื้นที่เช่าย้ายพนักงานที่อยู่ในห้างครับออกมาข้างนอกห้างยังขาย Delivery Take Away ได้ไม่ได้คิดแล้วครับว่าจะขายแล้วมันจะได้กำไรคิดแค่ว่าอย่างน้อยเรามีรายได้พนักงานมีงานทำลูกค้าก็ให้การตอบรับดีครับก็สามารถพยุงให้ไปต่อได้ครับ อยากทำให้คุณภาพทุกอย่างมันดีขึ้นเราก็เลยมีครัวกลางมี GMP มี HACCP ระดับโรงงานอาหารเราก็ใช้ของแบบนำเข้าจากตลาดปลาญี่ปุ่นเลยครับที่โทโยสุมีโอโทโร่แบบเกรดพรีเมียมเลยที่เอาเข้ามาทานซูชิเราก็เริ่มต้นคำละ11 บาทครับแพงสุดซูชิก็69 บาทมีข้าวแกงกะหรี่มีราเมงชินคันเซ็นโอมาคาเสะครับที่ลูกค้าตอบรับดีมากครับก็จะขายเป็นคอร์สทุกคนสามารถมาทานได้มั่นใจว่าแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาออกไปแน่นอน อยากจะบอกทุกคนครับอายุครับมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับยอมเสียสละชีวิตส่วนหนึ่งในช่วงวัยรุ่นของเราเริ่มต้นก่อนคนอื่นเราก็จะมีโอกาสสำเร็จก่อนคนอื่นได้ครับอยู่ที่ว่าเราตั้งใจและเสียสละมากแค่ไหนครับ